วันนี้มาที่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ต์คุณหลุยอยู่ที่โลตัสบางแคหน้าถนนใหญ่ตึกแถว2คูหา หัวละ59 บาทตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเลยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันก็เลยเอากระมังมาเลยจ้า ใส่พริกแห้งไปเลย5 กิโลทั้งพริกน้ำส้มพริกป่นแล้วก็ตักแป้งให้หมดไปเลยค่ะในนี้นะคะ59 บาทเจ๊งก็เรื่องของเจ้าของร้านมันเพราะมันเสือกโง่เองมันเสือกบอกว่าตักได้ไม่อั้นมันจะมาแจ้งตำรวจจับฉันไม่ได้นะเพราะฉันจะตักได้ไม่อั้นเดี๋ยวพามาดูตรงนี้ค่ะ นี่อันนี้โคตรอร่อยเลยเอ็นเต้เอ็นเต้เกิดมาอายุ 64เพิ่งได้กินวันนี้ที่ร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่คุณหลุยเจ้าไหนก็ไม่เคยเจออร่อยนึบนึบกึบกึบโอ้ย แล้วก็มาตีเนี่ยอร่อยมากปีกไก่ก็แบบใหญ่ๆนะคะแล้วที่นี่เขามีไอ้นี่ด้วยเอ็นข้อไก่มีคอไก่แล้วก็ล่าสุดก็มีนี่ด้วยนะเกินไก่โคตรอร่อย